ชาดูเบิ่งหยังค่ะทุกคน อีกแลนพาเบิ่ง เห็นหรือยังเด้อ โอ้เห็นนก They're chicken. They're chicken sick. อย่าไปกัดนะ
Two chicken.
Yeah, the chicken. They're very ill. ชาดูเห็นไก่นี่ เห็นไก่นี่ดู ไก่มันนั่น ไก่มันนั่นดู อ๋อ ไก่มันไม่สบายหลานมาอีกแล้วค่ะทุกคน พ่อกับยายเขาพามา พ่อกับยายพาไปเพชรบูรณ์ไปหาย่าทวดอยู่นู่น โอ้ยตั้งไข่แล้วเว้ย เห็นว่าหลานยายเจิ้มตั้งไข่แล้ว ตั้งไข่แล้วครับ เบิ่งดอกไม้น้ำค่ะ ดอกไม้นะคะ คุณเด้อคุณเด้อก็ตามเลยค่ะ ตอนเช้า Good morning เนี่ย อันนี้ก็ดอกทองอุไรค่ะ ฝั่งนี้ตัดแล้วเห็นบ่ตัดแล้วก็จะโป่ง แล้วน้องชายยายเจิมก็จะตัดไปอีกฝั่งนี้ค่ะ เห็นไหมตัดเสมอเสมอ โป่งขึ้นมาแล้วก็จะสวยค่ะทุกคน ยายเจิมก็จะตัดเลยเห็นไดมุ่นนี่เดี๋ยวไปซื้อเลื่อยมาก็จะตัดต่อยเพิ่นตัดบ่ยากหรอกค่ะ เลื่อยไอ้บ่คมทันเด้เดี๋ยวให้น้องชายไปตัด ไปซื้อเลื่อย มาไหม มาทางนี้นั่นเหรอคะ นี่ค่ะ มะม่วงแรด ตอนนี้ก็ยังบ่เฮิมเลยค่ะ ยังบ่เฮิมนี่เปรี้ยวเป็นตาหน่ายค่ะบักม่วงแรด ผู้ใดมักเปรี้ยวกินบักม่วงแรดนี่แหละค่ะ บริเวณรอบบ้านนะคะทุกคน นะคะ เอายกขึ้นทั้งหลังคาบ่ บ่ได้ยาวไปข้างนอก ชาเด็กแลนเนาะ อีกไอ้หามือหนึ่งทุกคนก็จะได้กลับ สวีเดนแล้ว พระเอกก็ยามนั่นเจียมนี่เฮ็ดเจงเจียมนั่นเจียมนี่แหละค่ะ พี่นี่ก็ยังบ่ทันได้ทาเลยค่ะ เห็นไหมฝ้าก็ยังไม่ได้ทาเลย โอ้ เอาแฟบซี่มาอีกแล้ว แฟบซี่ แฟบซี่ก็คือหมาอันพูนละ หมาบ้านหลังทั้งพูนนะคะ เอาแค่นี้แหละค่ะทุกคนเดี๋ยวเจียไปนั่งคุยก่อนค่ะ คลิปต่อไปกัดพุ่นละไปเบิ่งดอกแค่ดอก มะนาวหรือผุ่นต้นมะม่วงพุ่นละ ผักอีตู่ก็ได้กินมีอยู่เฮ็ดอิหยังกินดีน้อ แกงส้มบ่น้อมื้อนี้เนาะ เอาหยอกกันไป หมา ตื่นเช้ามาก็มีหมู่หยอกหมุนเข้ามาจากพุ่นติ สวัสดียามเช้า พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิม มื้อนี้เช้าวันที่ 15เนาะค่ะ เมื่อวานนี้ยายเจิมก็บ่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ลงยามเช้าให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่าบ่ค่อยสบายทุกคน บ่ค่อยสบายปานใด หลานมาหาคราวหนึ่งล่ะค่ะ เพิ่นไปหาใน ปู่ทวดย่าทวดเพิ่นหยังทางเพชรบูรณ์แวะมา เล่นน้อยหนึ่งพอหลานไปค่ะทุกคนยายเจิมก็เลยวิ่นมอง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 เลยค่ะ วิ่นมองมองบ่รู้ว่าคือสิเป็นลมล่ะค่ะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ ตัดต่อคลิปเอาไว้ทุกคนลงเบิ่งเลยค่ะแต่ตอนนี้เป็นจั่งใดตอนนี้ก็เซาวินแล้วค่ะแต่เสียงก็แหบๆอยู่ค่ะทุกคน บรรยากาศยามเช้ามื้อนี้ก็ครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ เป็นจั่งใดทุกคนสบายดีเนาะค่ะหรือว่าเล่นน้ำก็ไป ไอ้ตาก หยังก็ตากแดดสาดน้ำก็ที่คือสิม่วนที่เนาะทั้งม่วนทั้งบ่สบายเป็นหวัดเป็นไอเลยที่เนาะน้ำหลายทั้งน้ำทั้งแป้งทั้งอิหยังเล่นอยู่เนาะเพิ่นเล่นน่ะสนุกสนานเนาะยายเจิมบ่ได้ไปเล่นไสดอกค่ะก็อยู่นี่ล่ะ บ่ไปเพราะว่าเล่น ทุกปีก็เล่นสนุกสนานแล้วเล่นมานานแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยากอยู่บ้านเจ้าของนี่ล่ะทำบุญแล้วก็มาอยู่บ้านเจ้าของอิหยังเจ้าของจั่งซี้ล่ะค่ะบ่ได้ไปเล่นน้ำอิหยังดอกค่ะ ทุกคนก็เล่นเห็นทุกคนเล่นใน อิหยังก็ในอันโทรศัพท์ใน YouTube อิหยังจั่งซี้น่ะ นั่นล่ะในโทรศัพท์ล่ะเบิ่งในโทรศัพท์ล่ะทุกคนอันใดเป็นใดข่าวเคยยายเจิมก็เบิ่งอันนี้ล่ะค่ะเพราะว่าเทศกาลสงกรานต์นี่ชาวต่างชาติเพิ่นก็จะมักเนาะค่ะทุกคนมันเป็นสนุกสนานสาดน้ำมีคนเป็นแสนๆอิหยังที่ว่ามาอยู่กรุงเทพน่ะแสนกว่าคนน่ะมาร่วมตัวกันเล่นสนุกสนานแล้วก็บ่มีอิหยังก็บ่มีทะเลาะวิวาทกันเนี่ยค่ะทุกคนมันเป็นความมหัศจรรย์ของประเทศไทยซั่นเด้ บ่ว่าที่ถนนหม้องหั้นถนนหม้องนี้คนก็แน่นเบิดนั่นล่ะชาวต่างชาติเพิ่นก็รอปีหนึ่งก็ได้มาเที่ยวสงกรานต์ประเทศไทยครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็เล่นว่า3มื้อเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อสุดท้ายที่ว่าวันที่15แม่นบ่ค่ะทุกคนแต่ว่าทางอื่นเพิ่นก็สิมีการน่ะอิหยังก็ไอ้ อิหยังก็ไหลเรือไฟอิหยังแบบนี้แม่นเขาเอิ้นอิหยังก็ วันอิหยังก็อยู่ทางพัทยานะวันที่20นั่นน่ะก็จะมีการเล่นอีกนั่นแหม นั่นล่ะ เป็นวันอิหยังนั่นล่ะมันเป็นประเพณีของเพิ่นยายเจิมเว้าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยนะคะทุกคน นั่นล่ะเดี๋ยวอีกไอ้ 5วันก็จะเดินทางไปกรุงเทพแล้วค่ะ ไปกรุงเทพไปนอนอยู่กรุงเทพแล้วก็จะบินกลับสวีเดนแล้วนะคะ ก็จะไปอยู่บ้านป่าชนบทสวีเดนกลับไปกะใบไม้ก็สิโป่งเต็มแล้วเนาะค่ะทุกคนเพราะว่าเดือนเมษาแล้ว ใบไม้ผลิแล้วก็ดอกไม้ป่าก็จะบานเต็มแล้วค่ะทุกคนก็จะไปถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งคือเก่าอยู่บ้านป่าก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจยายเจิมติดตามเสมอมาถึงจะบ่มีคนเบิ่งหลายยายเจิมก็จะเอาคลิปลงให้ทุกคนเบิ่งเสมอเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะว่าปีใหม่ปีเก่าก็ขอโชคดีมีความสุขร่ำรวย กันทุกคนนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองของ FC ครอบครัวของ FC ทุกคนนะคะ เดินทางปลอดภัย ไปทำงานต่อผู้ใดอยู่บ้านก็ทำงานต่อคือกันผู้ใดบ่ได้เฮ็ดทำงาน ก็อยู่บ้านนั่นแหละค่ะกายชีวิตประจำวันของทุกคนก็ไม่เหมือนกันค่ะ แค่นี้แหละค่ะทุกคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye. Header header.